ครับสวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่วัดล่องเสือเต้นนะครับข้างในเป็นพุทธรูป เชียงแสนสิงห์หนึ่งนะครับซึ่งจะคล้ายพิมพ์ของพระอะไรนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะได้ไปชมกันครับนะครับมีลักษณะของพิมพ์พระสมเด็จที่ตรงกับพุทธรูปเชียงแสนสิงห์หนึ่งด้วยครับ องค์ต่อมาครับ องค์นี้นะครับ องค์นี้นี่เป็นลักษณะเขาเรียกว่าพระพิมพ์เชียงแสน นะครับสิงห์หนึ่ง นะครับแต่องค์นี้สิงห์หนึ่งลึกนิดนึงนะ เนื้อนะครับเป็นลักษณะเนื้อ ต้องบอกว่า หนึกแกร่งนะครับ ขาวหนึกแกร่งนะครับ ใบหน้านะครับจริงๆแล้วเป็นลักษณะ จะกลมพริกไทยด้วย แต่ไม่ถึงครับอันนี้ก็ออกเป็นลักษณะผลมะตูมเหมือนกันนะครับองค์นี้ก็ออกผลมะตูมเหมือนกัน แล้วก็ความพิเศษขององค์นี้คือ เป็นพระพิมพ์เชียงแสนนะครับคราวนี้เชียงแสนเราดูอะไรบ้างครับ หนึ่งนะครับ ซอกรักแร้ซ้ายครับจะทะแยงเป็นมุมแหลมเข้าไปเลยครับ ประมาณสามสิบกว่าองศาถ้าพูดกันเป็นการวัดมุมนะครับประมาณสามสิบองศาและ จะทำให้ลักษณะไหล่ซ้ายเนี่ยดูคอด พอคอดปุ๊บเนี่ยออกมาขยายเนี่ยจะดูล่ำมีลักษณะพระเชียงแสนนะครับล่ำ และตรงนี้นะครับมีสังคติสั้น จริงๆถ้าเป็นองค์ที่เขาเรียกว่าองค์เสียดมเนี่ยสังคติจะอยู่ประมาณนี้ อยู่แค่ราวนม นะครับอันนี้อันนี้ลงมาลึกนะครับ แต่อยู่ในพิมพ์เดียวกันอยู่อ่าอยู่ในศิลปะพุทธศิลป์เดียวกัน นะครับเป็นลักษณะพระเชียงแสนนะครับเป็นกลุ่มที่เป็น เสียดมก็คือสิงห์หนึ่งนะครับ เนื้อ จริงๆต้องบอกว่าเนื้อนี้เนี่ย เป็นลักษณะที่เป็นปูนแล้วก็อาจจะมีการผสมเขาเรียกว่า ดินเกาหลี นะครับเวลาให้ความร้อนเนี่ยจะมีลักษณะที่ออกคล้ายๆกับกระเบื้องเวลาเราดูนะครับนี่อีกลักษณะหนึ่งนะครับ เป็นหนึกแกล่งตรงนี้เนี่ยเป็น ชายจีวรนะครับซึ่งเขาเรียกว่าเป็น อย่างนี้คือชายจีวรหนาขึ้นมาครับจริงๆอันนี้ ชายจีวรหนานะครับแล้วก็ ลักษณะนะครับเห็นลำคอชัดเจนนะครับ เกศจรดซุ้มนะครับ พิมพ์อกผายนี่นะครับเนื่องจากการทำมุม ที่บอกว่าเป็นมุมแหลมเนี่ยสามสิบองศาก็ได้ลักษณะเป็นอกผาย อันนี้เป็นคุณสมบัติถ้าบอกผมก็ต้องบอกว่าเป็นพระเชียงแสนนะครับสิงห์หนึ่ง นะครับ ทีนี้อาจจะเป็นสิงห์สองแล้ว <laughs> นะครับ องค์นี้นะเพราะว่าเพราะว่ายาวกว่าปกติ <coughs> เราไปดูนะครับถ้าเกิดใครวัดวัดที่ดังๆเดี๋ยวผมอาจจะขึ้นรูปเทียบให้นะครับ วัดล่องเสือเต้น วัดล่องเสือเต้นที่ดังๆเนี่ยที่อยู่เชียงรายนะครับจะเป็นเขียนเลยว่าพระเชียงแสนสิงห์หนึ่ง จะมีจีวรอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวผมอาจจะแทรกคลิปที่เป็นพระเชียงแสนสิงห์หนึ่งเข้ามาให้ดูนะครับ แล้วก็ ความพิเศษอีกครับปกติพิมพ์ที่เราเรียกพิมพ์เสี่ยดมเนี่ยนะครับ เขาจะมีเส้นที่เป็นเส้นอาสนะนะครับ เส้นเดียว อันนี้เนี่ยมีสองเส้น อันนี้นะพิเศษนะครับ เข้าลักษณะของตรียัมปวายที่เรียกว่าพิมพ์พระประธาน ถ้าองค์นี้ที่ผมเรียกผมเรียกว่าพิมพ์พระประธานเชียงแสน นะครับ ถ้าจีวสังฆติสั้นก็พิมพ์พระประธานเชียงแสนสิงห์หนึ่ง นะครับเพราะสิงห์เนี่ยมันมีสิงห์หนึ่งสองสามใช่ไหมครับอันนี้น่าจะสองแล้วล่ะนะครับ เป็นเชียงแสนสิงห์สองแล้วให้เรียกพิมพ์พระประธานเพราะว่า มีเส้นสังฆติสองเส้นว่ากันตามหนังสือของตรียัมปวาย คือปกติพระประธานในอุโบสถนะครับฐานเขาจะเยอะและที่ฐานเขาเนี่ยจะมีเส้นนิสีคณะ มีเส้นบัวลูกแก้วมีครบ ซึ่งจะมีคลิปหนึ่งที่ผมอธิบายฐานพระ ชัดเจนนะครับแล้วก็ไปตรงกับ ลักษณะของย่อมุมของเจดีย์ด้วย ซึ่งเป็นศิลปะตั้งแต่อยุธยาแล้วเราจะไปดูตรงนั้นเอานะครับก็ เหมือนเดิมครับ ซ้ายมือพระฐานเขียงนะครับจะมีลักษณะศอกตรง นะครับด้านขวาเหมือนกันครับ มีลักษณะเป็นมุมทะแยงเฉียงนะครับลาดเอียง คล้ายๆกับสี่เหลี่ยมคางหมูซึ่ง ไม่เหมือนกันนะครับ มีลักษณะเข้าพิมพ์พระประธานนะครับ มีขอบกระจกลงมานะเห็นนะครับนี่ลงมา ชัดเจนนะครับอยู่ในตำแหน่งนี้ นะครับ ช่วงหัวไหล่นะครับเนี่ย รักแร้ไม่ได้เท่ากันเป๊ะทุกองค์ ต้องบอกงี้ครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเป็น handmade ครับ ลักษณะผนังหนึกแกร่งนะครับหนึกแกร่งเนี่ยองค์ส่วนใหญ่เนื้อขาวเนี่ยจะเป็นหนึกแกร่ง คือดูปูนดูเหมือนกระเบื้องเลยนะ แต่ความหนึกหมายความว่าไงครับ เวลาเราดูใกล้ๆเนี่ยมันมีลักษณะเป็นจ้ำเป็นก้อน และเนื้อไม่แตกนะครับนี่ นี่เรียกว่าหนึกเห็นไหมครับ หนึกพอหนึกปุ๊บเจอยุบ หดเหี่ยวเข้าไปมันเลยกลายเป็นความซึ้ง อันนี้เป็นความซึ้งแบบพระหนึกแกร่งนะครับนี่ เห็นไหมครับ หนึกแกร่งพันเอ็ก เราจะเห็นชัดนะครับองค์นี้องค์นี้จะเจอลักษณะแคลไซต์อีกแบบนะ นี่ก็เป็นผลึกเหมือนกัน แต่จะต่างกับองค์เมื่อกี้เมื่อกี้เป็นเส้นเลยนะครับขึ้น องค์นี้เนี่ยพอเราดูปุ๊บเนี่ยกลายเป็นหินอ่อนเลย นี่ลักษณะเวลาเราซูมลึกๆนะครับ เนื้อจะต้องไม่แตก พระเก่าเนี่ย และคราบแคลไซต์รวมกับความนุ่มภายในเนี่ยดูแล้วเหมือนกับหินอ่อน นี่เหมือนพื้นหินอ่อนมากนะครับ พี่แดงดูแล้วเป็นไงครับเหมือนไหม
เหมือนเป๊ะเลยฮะ <laughs> ครับ
เหมือนนะครับอันนี้แหละคือเป็นภาพติดตานะครับ หลายคนถามผมว่าทำไมอาจารย์ไม่เอาพระ ใหม่ นะครับพระโรงงานที่เพิ่งทำเนี่ยมาส่อง สาเหตุคือผมไม่อยากให้เกิดภาพติดตา ใช้คำนี้ดีกว่าเราเราดูภาพติดตาของพระที่ว่ากันตามตำราให้ชินตาไว้ อันไหนที่มันไม่ชินตาปุ๊บเนี่ย ได้ตั้งข้อสงสัยไว้ก่อน แต่ถ้าเอามาขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันกลายเป็นปุ๊บเนี่ย เราเราชินกับภาพนั้นไปแล้วอะ เดี๋ยว
จะเห็นความแตกต่างชัดเจน
ครับให้เราให้ชินกับภาพที่ถูกดีกว่า นะครับให้ชินกับภาพที่ว่ากันตามตำราเนี่ยครับ พวกกลุ่มนี้ครับเนี่ย เนี่ย มิติที่เกิดขึ้นกับองค์พระเนี่ยเนี่ยดูนะครับ ความหดคราวนี้หลายคนบอกหดมีหดจากอะไรได้บ้างจริงๆแล้วปูนเซ็ตตัวก็หดตั้งแต่แรกแล้วล่ะก็มี วัสดุทุกชนิดยิ่งนานเนี่ยมันมีความกร่อน อันนี้ธรรมชาติเลยนะครับมีความกร่อน เห็นไหมครับ สวยมากนะครับคือซูมเข้าไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับเดี๋ยวมากไปมันก็ดูไม่ชัด เราเห็นธรรมชาติเนี่ยนะนี่ ยุบเหี่ยว แยกก่อนนะครับ พระที่เนื้อแตกต่างกันก็จะไม่เหมือนกันครับ กลุ่มนี้เนี่ยนะครับจริงๆพระพระพระกลุ่มนี้มีมีมีการผ่านการอบ และเนื้อเนี่ยเป็นเนื้อละเอียดเพราะฉะนั้นเนี่ยรอยแยกมีก็จริงแต่ไม่ชัด ถามว่าแยกได้เพราะอะไรเพราะว่าก็มีการผสมมวลสารนะนะครับมันก็มีโอกาสที่จะหลุดอย่างเงี้ย ก็อาจจะมีมวลสารที่หลุดออกนะครับชัดเจนนะเป็นโพรงนะครับก็แล้วแต่ก็คือธรรมชาตินะครับ มีรอยแยกรอยร้าวบ้างแต่ไม่เยอะนะครับ ไม่ได้ออกมาเป็นรากผักชีนะครับ นี่นะ และมีความมันวาวพระชุดนี้ประเด็นก็คือว่าเนื้อจะละเอียด มวลสารที่เจอก็จะละเอียดนี่เดี๋ยวผมดูว่าเป็นทองหรือเป็นเหล็กนะครับอันนี้เป็นโลหะนะครับ มีเหมือนกันครับ เป็นโลหะนี่นะฮะ ชัดเจนนะครับ นี่ให้ดูนะครับ เหมือนเดิมครับลักษณะเนื้อหนึกแกร่งเนี่ยดูเป็นหินอ่อนเลย ไม่แตก ซูมไปก็ไม่แตกครับ ส่วนตรงนี้เดี๋ยวนี้นะ อันนี้เป็นเนื้อที่มานะครับถามว่ามวลสารอื่นเราเห็นไหมจะละเอียดนะครับ เนื้อจะละเอียดมากเนี่ยกลุ่มพระกำแพงเนี่ยก็จะละเอียดน้ำตาลแดงนะครับเนี่ย เล็กมากนะครับ นี่ก็มีรอยแตกรอยแตกนี่เกิดจากอะไรครับ อันนี้คือเกิดจากเนื้อที่มันมีการหดแยกไม่เท่ากัน หรือการโดนความร้อนความชื้น ในครั้ง แรกๆหรือครั้งหลังๆแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ครับบางองค์เนี่ย ท่านจะเห็นที่เรียกว่าลั่น บางคนเนี่ยเก็บพระสมเด็จอยู่วันดีคืนดีแตกเฉยเลย เจอความร้อนเจออากาศที่แตกต่างกันมีครับผมเชื่อว่ามีมีคนมีประสบการณ์ด้านนี้ที่อยู่วางอยู่เฉยแล้วแตก นะครับอันนี้ก็ลักษณะแบบเดียวกันครับไม่ใช่ลักษณะของการแตกลายงาต้องใช้คำนี้นะครับ ไม่ใช่ลักษณะของการแตกลายงานะครับ นี่ดูด้านหลังครับ นี่นะครับก็เป็นธรรมชาติครับ พระนะครับเนี่ย
มีลีลาดังนี้
เดี๋ยวลองเข้าไปดูใกล้ๆครับ เหมือนเดิมครับซูมใกล้ๆก็จะเหมือนพื้นหินอ่อนนะครับ มีความหนึบแกร่งนะครับ เดี๋ยวคราวนี้เราดูตำแหน่งที่ อยู่ภายในแล้วดำๆนะครับ นี่เหมือนหินอ่อนมากนะครับเดี๋ยวผมให้ดูนี้ลักษณะแบบนี้นะครับ คือเนื้อเนี่ยจะต้องละเอียดเห็นไหมครับ ไม่เป็นผงนะครับ มีแคลไซต์บางๆเคลือบเนี่ยเหมือนพื้นหินอ่อนมากนะครับเหมือนเลยนะครับ แล้วก็ มีแร่โลหะกระจายตัวอยู่นะครับ นี่ผมกำลังพยายามจะดูว่า ลักษณะที่อยู่ข้างในเราจะเห็นได้ว่าข้างในนะครับ เนี่ย ที่ดำๆนี่คืออะไรนะครับ คือสุดท้ายเนี่ยเราก็ต้องดูให้ชัดคือให้ให้แสงมันจริงที่สุดนะครับไม่งั้นมันดูไม่ออกนะครับ อ่าเจอแล้วครับ อันนี้เวลาดูครับเราจะดูว่า เป็นอะไรเนี่ยเห็นไหมลักษณะเนี้ย อันเนี้ย คือจริงๆแล้วเป็นเป็นเป็นลักษณะอันนี้ทองนะเนี่ยเจอละ อันนี้เราเห็นว่าเป็นลักษณะที่มันเป็นลักษณะเป็นก้อน นะครับมีความ มีความหนึบเหนียวนะ อาจจะมีการลงรักไว้นะครับเนี่ยเข้าที่ผิวนะครับเนี่ย คือเป็นลักษณะสสารนะครับเนี่ย นี่ครับเนี่ย เผอิญแล้วก็ลึกอยู่ตามร่องด้วยที่สำคัญนะเนี่ย ลักษณะก้อนนะครับ อ่า อันนี้ผงถ่าน ตัดดูนี่นะ ใช่ ดำแต่ว่ามีแคลไซต์ปกคลุมอยู่นี่นะครับนี่ก็นี่คือธรรมชาติอยู่ในเนื้อนะครับ กลืนกัน เนื้อเนื้อเนื้อองค์นี้องค์นี้เก็บมานานหรือยังครับ
นานนะนาน
ประมาณ
ก็เป็นสิบปี
สิบปีนะครับ คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราลองดูดูขอบบ้างครับ นี่อ่าผมลืมชี้ดูผงพิเศษนี่นะนี่นี่ นี่ครับ คือเราจะเห็นว่าความขาวนี่ต่างกันนะครับ แล้วก็เป็นก้อนนะครับเนี่ย นี่เป็นก้อนออกมาอยู่นะ นี่นะครับ แต่มันก็มีประสานเนื้อแล้วนะครับ มีการประสานเนื้อด้วยนะครับในดูการเราจะเห็นนะครับ นี่ลองดูขอบพระบ้างครับ เนื้อนี่แกร่งนะครับนี่ถ้าองค์นี้ลงพื้นกระจกนี่ดังแกร่งนะ อ่านี่เหมือนกันครับ องค์นี้นี่มีลักษณะของแม่พิมพ์หินเหมือนกันครับบังคับ อันนี้ก็ชัดครับ นะครับ อ่าให้ดูตรงนี้นะ ดูลักษณะที่เรียบเห็นไหมเนี่ย เนี่ยมันมีเส้นบังคับอยู่นะเนี่ย เนี่ยลงมาเนี่ยจะเรียบตรงนี้เรียบเลยนะแล้วมีเส้นตัดเห็นไหมฮะ เนี่ย ครับ เป็นรอยนะครับ ครับ นี่ตรงนี้นะที่ให้ดูนี้นะเมื่อกี้มันขอบครับ ตรงนี้ครับ แล้วมันจะมีลักษณะแนวเส้นออกมาเนี่ยครับแล้วไม่เท่ากันเวลาการตัดแต่เราจะเห็นได้ว่า มีลักษณะเนื้อที่เรียบติดกันนะครับแล้วพอหลุดจากตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเป็นรอยแตกที่เยอะเลยนะครับอันนี้ตัดชิดขอบนะครับในตรงนี้เรียบมาก่อนนะครับ แล้วก็ตัดดูอีกด้านนึงนะ ด้านนี้ด้านนี้ยิ่งชัด อ่านี่ชัดมาก เห็นไหมครับขอบพระนี่ถูกบังคับพิมพ์มาเลยครับเนี่ย เรียบมาเลยนะครับนี่เป็นแม่พิมพ์หินเหมือนกันครับ แล้วพอหลุดจากตรงนี้มาปุ๊บเนี่ยแตกหมดเลยนะครับ ตรงนี้นะครับเรียบเป็นเป็นแนวมานะฮะแล้วก็แตกเป็นชั้นๆนะ เนี่ยครับถูกบังคับพิมพ์มาถึงตรงนี้ครับแม่พิมพ์แล้วก็แตก นี่เป็นรอยตัดนะครับ นี่ก็บังคับพิมพ์มาเนี่ย อ่านี่อันนี้ชัดเลยตรงนี้ นะครับ อย่างนี้เนี่ยเรารู้เลยว่าลักษณะนี้ มือทำแน่นอน ไม่ได้เป็นลักษณะพระที่เคาะบล็อกในอดีตที่เคาะบล็อกเก่าก็มี หรือพระสมัยใหม่ที่ทำเป็นแม่พิมพ์สำเร็จนะครับเขาจะออกมาปุ๊บเรียบหมด นี่นะครับเห็นไหมฮะนี่คือรอยที่เป็นแม่พิมพ์หินบังคับ จากนั้นเนี่ย เนื้อที่เกินก็ตัดปีกออกนี่คือตัดออกนะครับ ชัดเจนนะครับ เห็นไหมครับ นี่ชัดนะครับ นี่ดูของได้นะครับ องค์นี้ก็สวยงามครับเดี๋ยวเรา ฟูลเซนสแกน แล้วก็ระหว่างนี้เดี๋ยวเราดูองค์อื่นต่อนะครับ ฮะ อ๋อลืมทดสอบแม่เหล็กครับ เราดูแม่เหล็กนิดนึงครับ เก็บเป็นสิบปีนะครับ ดูนะครับ นี่ชัดเจนนะครับ อีกรอบหนึ่งนะ นี่นะครับล้มมาเลยนะครับ อันนี้ พี่แดงก็เพิ่งทราบเหมือนกันว่าแม่เหล็กได้
ไม่เคยรู้มาก่อน
เคยรู้มาก่อนนะครับ
ผมรู้ใหม่
นะครับอ่านี่หลายท่านนะครับเก็บมานานแล้ว เพิ่งทราบนะครับอันนี้เดี๋ยว